เรื่องความเดือดร้อนของตำรวจนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ
ครับ
อยู่มาสองปีเนี่ยปรากฏว่าไม่มีไม่มีโรงพักเป็นของตัวเองต้องไปอยู่อาศัยคนอื่นเขาอยู่อ่ะเพราะว่าผู้รับเหมาที่ก่อสร้างโรงพักเนี่ยทิ้งงานนานไปสองปีแล้วนะ
อืม
ก็ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบเนี่ยโรงพักที่ว่าก็คือที่สถานีตำรวจภูธรหลักห้าจังหวัดราชบุรีอยู่ที่ตำบลปราสาทสิทธิ์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ยนะครับ คือ นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรนายหนึ่งเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า สถานีภูธรหลักห้าแห่งนี้เนี่ยก่อสร้างตั้งแต่ เดือนเมษายนห้าสี่กำหนดการจริงๆต้องเสร็จภายในปีนี้ ปรากฏว่าผู้รับเหมาเนี่ยทิ้งงานกลางคันแล้วก็หายไปเลยนะฮะก็ปล่อยให้โรงพักที่เพิ่งจะ ขึ้นเสาได้แค่ชั้นเดียวเนี่ยนะฮะต้องรกร้างแล้วก็มีหญ้ามีวัชพืชเนี่ยปกคลุมแบบนี้นะครับตำรวจจะกลับไปโรงพักเก่าก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าที่เก่าก็ทุบทิ้งไปแล้วเพราะว่าตั้งใจว่าจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ไง
โอ้ เออ
ของเก่าก็เลยทุบทิ้งไปเลย
อืม
ตอนนี้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือตำรวจต้องไปขอใช้อาคารเก่าของเทศบาลตำบลศรีดอนไผ่เป็นการชั่วคราวอยู่ที่นั่นมาเกือบสองปีแล้วนะฮะ คือเวลารับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนอันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าเวลามีมีผู้ต้องขังเนี่ยอันนี้แหละมีปัญหาเพราะว่า มันไม่มีห้องขังไง
อืม
ต้องไปฝากขังอยู่ที่โรงพักเพื่อนบ้านก็คือที่สภ.ดำเนินสะดวกซึ่งทางตำรวจบอกว่าเวลานำตัวผู้ต้องขังไปฝากขังเนี่ยมันก็เสียเวลาเสียน้ำมันรถเสียอะไรต่างๆเนี่ยระยะเวลาเดินทางไปเนี่ยก็ไม่ใช่ใกล้นะฮะก็ได้รับความเดือดร้อนมากนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมผู้รับเหมาทิ้งงานแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับ
อืม เออ
เป็นการดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับผู้รับเหมา เป็นคู่สัญญากัน ทางโรงพักเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับสัญญาการก่อสร้างโรงพักแห่งนี้ ดังนั้นก็อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไป ดำเนินการเอาผิดหรือว่าจะไปอะไรยังไงกับผู้รับเหมาหรือว่าต้องหาผู้รับเหมารายใหม่เนี่ยมาดำเนินการต่อแล้วล่ะ แทนที่จะปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยนะฮะ
นี่ปล่อยมานานเลยนะฮะดูยากขึ้นเลยนะฮะนี่แสดงว่าทิ้งไปนานเลย
ครับ ทิ้งไปนานนะฮะ เกือบสองปีอ่ะ
ทิ้งไปนานเลยโอ้โห
เออ
ไม่น่าเชื่อเลย
ครับ
เกือบสองปีที่ที่สภ.อะไรหลักห้า
สภ.หลักห้า
ไม่มีไม่มีโรงพัก
ที่ราชบุรีไม่มี
โอ้โหตายแล้ว
อยู่อยู่กันแบบต้องไปอยู่อาศัยอาคารของเทศบาลตำบลเขาอยู่
สองปีนี้มันนานมากนะ
ใช่
มันควรจะเป็นข่าวนานแล้วนะคือข่าวเนี่ยคุณบรรจงควรจะอ่านตั้งนานแล้ว
เนี่ย
อ่านตั้งแต่ก่อนที่รายการนี้จะมีด้วยซ้ำไป
สงสัยสงสัยเพิ่งมีคนไปร้องนักข่าว โอ
โอ้โหตายแล้วแล้วก็ยังไงอย่างที่บอกคือช่วงนี้
้
โจรผู้ร้ายในท้องที่หลักห้าของราชบุรีก็กรุณาอย่าทำผิดเพราะถ้าเกิดถูกจับแล้วมันลำบากมาก
ครับ
ต้องไปฝากขังที่อื่น
ต้องไปฝากขังที่อื่นฉะนั้นอย่าทำผิดนะฮะอย่าทำผิดไม่ใช่ว่ามีคนทำผิดและตำรวจไม่จับ
เออ
อย่าไปจับช่วงนี้จับได้ยังไงเราจับมันจะเอาไปขังที่ไหน
ไม่มีที่ขัง
อุ้ยตายแล้วนะฮะ